เราจะไปยังยอดเขาหิมาลัยในประเทศเนปาลกันนะครับ เพื่อตามหาโรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาอันนาปุนะ ที่มีทิวทัศน์เป็นที่เลื่องลือ แต่ทว่าเวลาค่ำก็กลับมาเยือนซะก่อน งานนี้จบซะแล้วครับ
ไอ้ทางนี้ไม่น่าจะใช่นะฮะ อ่ะ
สงสัยจะหลงทางเข้าแล้วครับ บนความสูงกว่า 3,000 เมตรนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวครับ
เราคงมาผิดทางแล้วล่ะครับ ผมว่าไม่น่าจะใช่ทางนี้
มีแผนที่หรือเปล่าครับแผนที่
เอาไม่ครับไม่
ไม่มีเหรอครับ
ครับ
อ้าวทำไงอ่ะ
ไม่รู้
ทีมงานจึงตัดสินใจหาที่พักก่อนจะออกเดินทางกันอีกครั้งครับ
ตรงนั้นดีไหมครับ
แต่อยู่ๆทีมงานก็เจออะไรบางอย่างเข้าครับ
ไปได้ไหมครับ
ทำไมถึงมีตึกอยู่ที่นี่ได้ เราจึงเข้าไปอย่างระวัง
เป็นไงครับ น่าจะเป็นตึกร้างนะครับเนี่ย
จากร่องรอยแล้วน่าจะเป็นห้องร้างที่ไร้เจ้าของนะครับ ทีมงานต่างเหนื่อยล้ากับการงมทางจึงตัดสินใจนอนพักจนกว่าจะเช้าครับ เช้าวันต่อมาทีมงานก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เอ๋นักเรียนไม่ใช่เหรอครับ
ที่บ้านพวกเธอเหรอ
โรงเรียนค่ะ
โรงเรียนเหรอ
ค่ะ
นี่โรงเรียนเหรอ
ค่ะ
และนี่ก็คือโรงเรียนปีลปัตการีที่เราตามหาอยู่นั่นเองครับ
กางแขนขาให้กว้างที่สุด
แล้วคาบการบริหารก็เริ่มขึ้นในเวลา 10 นาฬิกา บนสนามที่กว้างเท่าลานหน้าบ้าน เต็มไปด้วยนักเรียนกว่า 54 ชีวิตส่วนครูมีเพียงแค่ 7 คนครับ โดยมีครูบรรจุเพียง 2 คนนอกนั้นเป็นครูอาสาทั้งสิ้นครับ
มาเล่นนี่กันเถอะเร็วเข้า
มาเล่นนี่กันมา
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
มาเล่นนี่กัน
ไง
นามาเต
โอ้นามาสเต
นามัสเต
เมื่อเทียบไว้ของเด็กๆแล้วก็เทียบเท่ากับเด็กอนุบาลครับ
หน้าที่ของพลเมืองคือ
หน้าที่ของพลเมืองคือ
แถวนี้ไม่มีโรงเรียนประถมที่อื่น ทำให้เด็กอายุ 4 ขวบต้องเรียนร่วมกับพี่ใหญ่อายุ 14 ปี แต่ก็ยังดีกว่าเมื่อเทียบกับ 16 ปีก่อนที่ไม่เคยมีโรงเรียนเลยครับ
โรงเรียนก่อตั้งครั้งแรกในปี 1996 นะครับเพราะเป็นที่ภูเขาสูงก็เลยไม่มีโรงเรียนให้เด็กๆได้เรียนกันนะครับ ชาวบ้านก็เลยรวบรวมเงินทุนสร้างเป็น โรงเรียนแห่งนี้นั่นเองนะครับ
เวลาบ่าย 4 โมงการเดินทางไกลเริ่มขึ้นหลังจากจบการเรียน เด็กๆต้องเดินมาโรงเรียนกว่า2 ชั่วโมงครับ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของเด็กๆที่อยู่บนภูเขาสูงไปแล้วนะครับ ไม่เว้นแม้แต่สามพี่น้องนี้
อีกแค่ชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
โอ้โห ไกลมากจริงๆครับ ในที่สุดก็มาถึงครับ
กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ
สามพี่น้องพากันเข้าห้องไปอย่างรวดเร็ว
สวัสดีครับ
เหล่าคุณตาคุณยาย
สวัสดีครับครับ
ต่างต้อนรับทีมงาน ทุเลด้วยความยินดีครับ ลูกสาวคนโตอย่างอิสุและน้องคนที่สามได้เปลี่ยนเสื้อและออกมาทำอาหาร ลูกสาวคนโตอายุ 14 ปี แม้ต้องเดินไปเรียนไกลแต่ก็มาช่วยคุณแม่ทำอาหารโดยไม่แสดงสีหน้าเหน็ดเหนื่อยสักนิดครับ เธอเป็นนักเรียนดีเด่น และช่วยงานบ้านได้เป็นอย่างดี อย่างไม่มีการขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดเลยครับ
กินเยอะๆนะ ภรรยาของผมน่ะไปทำงาน เลยต้องให้ลูกทำงานบ้านนะครับ
ทุกคนเตรียมมาเรียนได้แล้ว
รู้แล้วค่ะ
เมื่อขึ้นมายังชั้นสองของบ้าน ก็จะพบกับที่อยู่ของสี่พี่น้องครับ และมันก็ยังเปรียบเสมือนห้องเรียนของพี่น้องทั้งสี่คนด้วย น้องคนเล็กครับ กำลังสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษ เขาดูตื่นตากับตัวอักษรอังกฤษเลยไม่ยอมวางหนังสือลงง่ายๆครับ
ING.
พี่คนโตก็เลยเข้าไปช่วย
ไหนลองอ่านซิอ่านเลย
What is the man who is
ดั งๆ What?
what reading a newspaper? ภาษาอังกฤษยากจังเลยครับ
หมู่บ้านนี้อยู่ทางตอนใต้ของเทือกเขาอันนาปุรณะที่สูงเป็นอันดับ10ของโลกครับ เด็กๆต่างตื่นขึ้นมาและทำงานกันแต่เช้า ที่แห่งนี้ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ต่างก็มีหน้าที่ที่ต้องทำกันทุกคนครับ ยามเช้าแบบนี้ไม่ว่าใครต่างก็ยุ่งอยู่กับงานของตัวเอง
ได้มาแล้วเหรอ
เด็กในหมู่บ้านบางคนมีหน้าที่ตักน้ำและดูแลเรื่องน้ำดื่มครับหลังจากทำงานตอนเช้าเสร็จแล้วสี่พี่น้องก็ได้เวลาไปโรงเรียนครับ
ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
เราจะรีบกลับนะคะไปก่อนนะคะ
ไปก่อนค่ะ
วิ่งแบบนี้แสดงว่าสายแล้วสินะ แม้บางทีพวกเขาจะต้องเร่งรีบเพราะหนทางที่ยาวไกล แต่เด็กๆต่างก็สนุกไปกับการเดินไปโรงเรียนครับ ยังโชคดีครับที่ไม่ถูกเช็คชื่อสาย
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
คาบเรียนตอนเช้าเริ่มแล้วครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มีเด็กกำลังนั่งเรียนอยู่เช่นเดียวกัน
เพราะว่าที่นี่มีห้องเรียนไม่พอนะคะ เราก็เลยต้องสอนทั้งสองชั้นภายในห้องเดียวกันเลยล่ะค่ะ อ้าวนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนจ้ะ
แม้ภูมิประเทศที่นี่จะเลวร้ายครับแต่โรงเรียนก็ได้สร้างความฝันให้กับเด็กๆ
ฝันอยากจะเป็นอะไรกันเหรอฮะ
หมอค่ะ
อ๋อหมอเหรอ
หมอคะ
อ๋อหมอ
หมอค่ะ
หมอเหรอทำไมถึงอยากจะเป็นหมอล่ะฮะ
อยากช่วยคนเจ็บ และเป็นอาชีพที่ดีที่สุดในเนปาลค่ะ
เมื่อเข้าช่วงบ่ายครับเด็กๆต่างไปที่ไหนสักแห่ง เมื่อ2 ปีก่อน ทางโรงเรียนได้เปิดทำสวนเล็กๆร่วมด้วยครับ โดยจะปลูกผักตามฤดูกาลเพื่อหารายได้มาเจือจุนค่าใช้จ่ายภายในโรงเรียนครับ วันนี้เป็นวันเก็บผลมะเขือเทศที่ปลูกมานานกว่า3 เดือน เด็กๆต่างเฝ้ารอเวลานี้ ตั้งแต่ตอนที่มะเขือเทศเป็นเพียงเมล็ดจนกลายเป็นผลที่อวบอิ่ม
มีความสุขมากค่ะ เวลาที่ได้มาเด็ดมะเขือเทศก็รู้สึกว่าโรงเรียนกำลังจะมีเงินเพิ่มขึ้น ชิมสิคะ
อืม ไหนครับ โอ้ อุ้ยโอ้ขอบใจนะครับ โอ้ขอบใจ
ช่วยกันหน่อยเร็ว แอบกินเหรอเนี่ย
จะมีอะไรที่หวานและอร่อยเท่านี้อีกล่ะครับ
อ่ะเทใส่ในนี่เลยอ่ะ
ที่โรงเรียนไม่ได้ปลูกแค่มะเขือเทศนะครับแต่กำลังปลูกพืชอย่างอื่นอยู่แปลงข้างๆอีกด้วยครับ2 เดือนหลังจากนี้มันจะกลายเป็นหัวแครอท
หลังจากปลูกมะเขือเทศแล้วเนี่ยเราก็ จะมาปลูกเป็นแครอทแทน ไม่นานมันก็จะโตนะครับ
วันต่อมาครับ เหล่าคุณครูและเด็กนักเรียนต่างมารวมตัวกันตั้งแต่ไก่ยังไม่โห่ครับ วันนี้คือวันที่จะนำมะเขือเทศไปขายครับ
เราต้องรีบเอามะเขือเทศไปตลาดก่อนตั้งแต่เช้ามืดนะครับ ไม่งั้นก็ไม่ทันตลาดอย่างแน่นอนครับ
เดินไปตลาดใช้เวลา5 ชั่วโมง แม้จะต้องฝ่าฟันกับความมืดแต่ถ้าหากไม่รีบไปตลาดก็จะวายซะก่อน ท้องฟ้าสว่างขึ้นทั้งที่ยังเดินทางกันไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ ต้องเร่งเท้ากันหน่อยแล้ว ทันใดนั้นเอง ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
เอา
เป็นไรไหม
เป็นไรหรือเปล่า
ระวังนะครับ พื้นที่เต็มไปด้วยน้ำค้างทำให้คุณครูลื่นล้มกับพื้นครับ
หกหมดเลย
โอ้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 
ช่วยกันเก็บหน่อยเร็วเร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยังมีทางโน้นอีกนะ
นั่นไงตรงนั้น
ช่วยกันหน่อย
มาช่วยกัน
น่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ตรงนั้นน่ะ
มะเขือเทศสำคัญที่สุดครับแม้ทุกคนจะพยายามเก็บมะเขือเทศที่ตกลงกับพื้น
เป็นไงบ้างฮะ
ไม่เป็นไรนะ
แต่มะเขือเทศบางลูกก็ได้รับความเสียหายครับ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง นะไม่เป็นไรหรอก
ช่างมันเถอะ
โอ้ยไม่น่าเลย
แล้วจะว่าอะไรได้ล่ะครับ
อ่ะ เดินต่อไปได้เลย ไป เร็ว
ผอ.ยังคงมองไปรอบๆครับเผื่อว่าจะมีมะเขือเทศตกหล่นอยู่
ทางลื่นนะระวังกันด้วยล่ะ ไปเร็วๆระวังระวังระวังพื้นหญ้าตรงนี้มันลื่นมากระวังด้วย
จากนั้นก็มุ่งหน้าไปยังตลาดกันต่อครับ
มะเขือเทศสดๆครับ นักเรียนของเราเป็นคนปลูกดูแลและเก็บเองกับมือ มะเขือเทศสดๆครับ เล่เข้ามาเลยครับเร่เข้ามาเลย
เมื่อเด็กๆร้องเพลงเพื่อสร้างสีสันภายในตลาด ผู้คนก็เริ่มมามุงดูกันทีละคน เสียงเพลงกับการเต้นอันสุดแสนร่าเริงของเด็กๆทุกอย่างเข้ากันอย่างลงตัวครับ จนลูกค้าแห่มาซื้อกันอย่างไม่ขาดสาย อัญมณีแห่งเอเชียไปประเทศไทยกันเถอะ ท้องทะเลที่เปล่งประกาย เต็มไปด้วยสาวงามในชุดบิกินี่รีสอร์ทระดับโลกอยู่ภาคใต้ของไทยกระบี่ครับ อะไรกันนี่บรรยากาศแบบนี้หมูถูกตัดหัว ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรกันแมลงขนาดใหญ่
อร่อยและกินแรงจ้ะสุขภาพดีแข็งแรง
คนไทยอยู่กับอากาศร้อนทั้งปีครับถึงจะดูน่าหวาดเสียวไปนิดแต่ทั้งหมดก็เพื่อบำรุงร่างกายของผู้กินมาลองชิมกันดูไหมครับอร่อยแน่นอน ที่แรกที่เราจะแวะไปนะครับในกระบี่ตลาดเหนือคลองที่เต็มไปด้วยผู้คนมาจับจ่ายซื้อของ แต่ว่าที่นี่จะมีอะไรน่าสนใจขอแทรกเข้าไปดูหน่อยนะครับ ก็เจอกับลูกเจี๊ยบเข้าให้ ลูกเจี๊ยบหลากหลายสีนี้เป็นสัตว์เลี้ยงอย่างนั้นเหรอครับ
โตก็กินได้จะเลี้ยงให้โตก่อน
ตามแผงขายของก็มีของให้เราได้เลือกซื้อหากันด้วยนะครับ และที่นอนเปลือยเปล่าอยู่ตรงนี้ก็คือเจ้ากบนี่เองครับ ต้นขาแน่นๆแบบนี้ขาไม่เรียวเอาซะเลย
ที่นี่มีกบครับ สามารถกินได้อร่อยครับรับประทานครับ
ต่างจังหวัดของเกาหลีก็นำขากบมาย่างทานเหมือนกันนะครับ เนื้อกบของไทยเนื้อแน่นๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่กันอยากรู้จังเลย
กิโลละ120
หั่นให้อย่างดีจัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการดูเหมือนกำลังหั่นเนื้อไก่อยู่เลยนะครับเนี่ย
แล้วทั่วๆไปตลาดเขามีกระรอกมีกระจุงมีอาหารเยอะแยะ ตลาดนี้สามารถเลือกซื้ออาหารได้หลายอย่างไม่ธรรมดาครับ
มันก็มีแต่แผงผักสดทั่วไปนี่นาแต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับ มันคือตัวอะไร อย่าบอกนะว่ามันคือแมลงสาบ
ในนาตัวอะไรคะ
แมงดา
กันใส่ครกคือกระติ้มนี่เอาปีกมันออกนะ เอาปีกออก อักตีนมันออก อ๋อเขาเอาปีก
แมงดาที่มีคุณค่าทางโปรตีนสูงอยากรู้จังว่ากินยังไงแต่ผมว่าคงจะเหมือนกับที่เราทอดตั๊กแตนกินนั่นแหละครับน่าจะมีเนื้อเยอะกว่าตั๊กแตนด้วยซ้ำไปละแบบนี้
สมัยโบราณทุกคน กินแมงดาเด็กสมัยโบราณ
ของบำรุงชื่อดังของไทยอีกอย่างหรือว่าจะเป็นไก่ต้มแล้วใช่หรือเปล่า นี่มันเนื้ออะไรกันนี่ มันคือเนื้อกระรอกครับ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่มีเนื้อกระรอกต่างก็ภูมิใจนำเสนอกันใหญ่ละครับงานนี้โอ้โห เนื้อแน่นจริงๆอ้าปากหวอเลย
สุขภาพดีแข็งแรงมีกำลังดี
เพราะมีจำนวนไม่มากนักทันทีที่วางขายก็ขายหมดในพริบตาเดียวครับ เหลือตัวสุดท้ายแล้ว กับที่หายาก ขายในราคาที่สมเหตุสมผล
เดี๋ยวนะคะ
ลูกค้าจดเบอร์โทรแล้วก็ส่งเบอร์ให้แม่ค้าครับทำอะไรกันเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ รอกกับเลนมีไม่เยอะต้อง
มีร้องเพลงซะด้วยอ้าว
ต้องสั่งให้คนไปหาก่อนค่ะ
หลังจากซื้อเนื้อกระรอกแล้วก็ไปเลือกของบางอย่างที่แผงข้างๆทันทีเลยครับแต่มันคืออะไร คือของกินเหรอครับ อะไรอะอยากรู้จังเลย
50 บาท อันนี้นะคะซื้อมาแล้วก็เดี๋ยวต้องมาซื้อเครื่องแกงก่อนนะคะแต่ว่าลงไปด้วยกันในเครื่องแกงเนี่ยค่ะ
คุณสุวพรรีบตรงกลับบ้านครับ วันนี้คนในครอบครัวต่างรอกินอาหารมื้อพิเศษ ตามไปดูที่ห้องครัวกันดีกว่านะครับ กินทั้งตัวเลยเหรอครับเนี่ย
อ๋อได้จ้ะ หัวกะโหลกกินได้สับนะ
จัดการลงมีดอย่างไม่ปราณีปลาใส เทเนื้อกระรอกสับลงในกระทะแล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงครับแหมหอมฉุยเลย ใส่พริกแดงกับผักสดลงไปจากนั้นก็ผัดจนกว่าเนื้อจะสุกล่ะครับ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆแล้วก็โอ้โหกลิ่นของมันโอ้โหโชยมานี่เลยครับ <laughs> ผัดเผ็ดกระรอกก็เสร็จเรียบร้อย อาหารสำหรับวันนี้ก็มีเพียงจานเดียวเท่านั้นครับ แต่คนรอกินมีตั้งเยอะล่ะครับ ทุกคนแบ่งกินกันคนละคำสองคำอย่างอบอุ่น ผัดกระรอกของไทยถูกปากคนเกาหลีหรือเปล่าครับ รสชาติเป็นไงเนี่ย
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อก็เผ็ดร้อนครับแล้วก็หนึบหนับด้วย
ครับ
เนื้อเหนียวไปนิดแต่ว่าอร่อยมากเลยครับ
กระรอกตัวเดียวช่วยบำรุงร่างกายทุกคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยครับ
กินแล้วร่างกายจะดีขึ้นกระชุ่มกระชวยเพราะว่ามีเครื่องแกงมีเนื้อกระรอกผสมด้วยนะเพราะว่ากระรอกเป็นสัตว์ที่แข็งแรงค่ะ
ได้ยินว่ามีของบำรุงร่างกายแปลกๆอีกนะครับ เย็บกระสอบไปทำอะไรกันนี่ พ่อหนุ่มจะไปไหนเหรอ อ๋อกำลังเตรียมตัวไปทำอาหารเหรอครับ ถือกระสอบเมื่อกี้แล้วก็เดินไปยังสถานที่ที่เป็นป่าใกล้หมู่บ้านล่ะครับสังเกตบนต้นไม้ให้ดีนะครับ ขยับเข้าไปดูลู่ทางแล้วก็ไปเจอกับเป้าหมายเข้า เล็งซ้ายเล็งขวาแล้วก็โจมตีล่ะครับ เขาตักบางอย่างบนต้นไม้ลงกระสอบเขาจับอะไรกันแน่อยากรู้จัง อะไรอ่ะ
คอยมดแดงครับ
อ๋อต้นไม้ต้นนี้คงเป็นรังของพวกมดสินะครับ อาหารบำรุงร่างกายที่ว่ามันคือมดอย่างนั้นเหรอ พอเขย่าต้นไม้อีกครั้งหนึ่ง ไข่สีขาวก็ร่วงลงมาแล้วครับ ร่วงมาหมดเลยครับคุณผู้ชม เป็นส่วนประกอบอาหารที่ได้มาฟรีๆครับแต่ว่ามีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งครับนี่ครับมดมันกัดครับ การสู้คือสุดท้ายของผู้มดยังไงก็ต้องกัดให้เป็นรอยทิ้งท้ายไว้ครับ พวกมดปีนออกมาจากนอกกระสอบแค่เห็นก็คันยุบยิบไปทั่วตัวแล้วล่ะครับ แล้วใส่อะไรลงไปในกระสอบแล้วครับเนี่ย
นี่คือแป้งครับ โรยเพื่อจ่ายมันขึ้นมาครับให้มันตก
เทลงไปในถังที่ใส่น้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วจะทำยังไงกับมดที่ลอยปนอยู่แบบนี้ล่ะครับ
ใส่น้ำให้ตัวมันลอยครับตัวแดงๆมันลอยออกมา
ใช้มือกรองมดที่ลอยอยู่ให้แยกออกมาครับคุณผู้ชมครับ เลือกเฉพาะไข่มดขนาดใหญ่แล้วก็แยกใส่ไว้ในชามล่ะครับ แม่ คงไม่ได้กินมดทุกตัวที่จับมาได้สินะไม่งั้นกัดปาก
ตัวแดงๆมันเปรี้ยวครับกินไม่ค่อยได้ใส่ได้นิดหน่อย
ผสมมดกับไข่มดในสัดส่วนที่เท่าๆกันนะครับจากนั้นก็รวมไว้ในชามเดียวกัน โอ้โหครับอันนี้เป็นไข่ใบใหญ่มาก ไม่ได้เอากลับบ้านครับแต่ว่านั่งทำตรงนี้เลย ตอนนี้ใส่พริกลงไปครับแล้วก็ตามด้วยผักสดซอยนานาชนิดล่ะครับ ไม่ต้องมีขั้นตอนยุ่งยากแค่คลุกเคล้าให้เข้ากันก็พอแล้วล่ะครับ และตอนนี้ สลัดมดแดงก็เสร็จเรียบร้อยครับ รสชาติเป็นยังไงเหรอตัวเอง สุดยอดลูกพี่ ว่าแต่ว่าของดีแบบนี้ทำไมถึงไม่กินกับครอบครัวครับแต่ว่ากินแค่เฉพาะผู้ชายอะฮะ
กินแล้วมันแข็งแรงครับมันมีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วมันผู้ชายมันแข็งแรง
ยังมีอาหารบำรุงร่างกายอีกอย่างที่ใช่ว่าใครๆก็กินได้นะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ไหนกันล่ะครับ เฮ้ย หรือว่า นกตัวนี้โอ้โหเห็นแล้วหิวเลย
เสียงนกนี่อะไรครับเสียงนก มีเสียงอะไรครับ อ๋อนกนางแอ่นอ๋อ ที่ไหนครับ ที่ไหนนี่ตึกนี้
นกอยู่บนสุดนะครับ นกอยู่บนตึกใหญ่ตึกนี้ครับจริงหรือเปล่า เราต้องเปิดประตูเหล็กที่ล็อกไว้ก่อนที่จะเข้าไปได้นะครับ เข้าไปแล้วแล้วก็ต้องไขประตู อีกครั้งหนึ่งครับแหมมีกุญแจล็อกไว้ด้วย รักษาความปลอดภัยสุดๆที่ที่เราเข้ามาครับเป็นห้องที่ค่อนข้างมืดตื้อๆเลยไม่มีแสงส่องถึง และนกสีดำที่เกาะอยู่บนเพดานพวกนั้นก็คือ นี่ครับส่วนใหญ่ทำรังตามริมหาดไม่ก็สันเขานกแอ่นนกประจำฤดูร้อนนั่นเองครับ แล้วมีกี่ตัวเนี่ย
ประมาณพันกว่าตัวแล้วครับที่เห็นตรงเนี้ย
ไม่ใช่ริมหาดไม่ใช่สันเขาแต่เป็นตึกปิดตาย ไม่รู้ทำไมฝูงนกแอ่นถึงย้ายมาสร้างรังกันที่นี่ล่ะครับ นี่จะมนุษย์ทำไมเอาบ้านคนอื่นไปแบบนี้ล่ะโกรธนะ
นี่นะครับผมเป็นรังนก
สุดยอดอาหารบำรุงร่างกายของคนที่นี่ก็คือรังนกแอ่นนั่นเองล่ะครับ
กิโลนึงก็ประมาณ 2-3 หมื่นหรือแพงกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับเกรดของรังนก
จะห้องนั้นจะห้องนี้ก็ถูกสร้างรังไว้อย่างดีครับ ตั้งแต่เพดานไปจนกรอบไม้ก็ถูกจับจองไว้หมด ยังมีอะไรที่เด็ดกว่านี้อีกหรือเปล่าอ่ะ พอเดินตามเสียงร้องหนวกหูนี้ไปเสียงออกมาจากลำโพงตัวนี้เองล่ะครับ
เป็นเสียง เรียกนกให้เข้ามา
มันคือการล่อนกแอ่นให้เข้ามาในตึกหลังจากสร้างรังแล้วครับ ก็จะรวบรวมรังของนกแอ่นได้โอ้โหเพียบเลยครับ เก็บรังนกได้เยอะพอสมควรแล้วครับต่อไปก็ตามไปดูขั้นตอนการคัดเลือกกันครับ ไม่ใช่แค่ดูดีอย่างเดียวนะครับแต่ต้องเล็มตกแต่งให้เรียบร้อยด้วย แบ่งตามคุณภาพรังนกครับถ้ายิ่งขาวใสคุณภาพยิ่งดีครับราคารังนกคุณภาพดีที่สุดก็คือ
100 กรัมขายได้ประมาณ 8,000 บาท
โอ้โหให้นกอยู่ดีกว่าปล่อยเช่าจริงด้วยครับ และพี่สาวที่กำลังทำงานทำท่าจะเอาเศษรังนกเข้าปาก
กินไม่ได้กินไม่ได้นี่มันแพง
ไม่ได้กิน
ขายได้
ยังไงก็ทิ้งอยู่แล้วทำไมใจร้ายแบบนี้ล่ะครับไม่ให้กินด้วยอ่ะ แยกเศษรังนกไว้ต่างหากเหรอครับ ไม่ได้จะทิ้งเหรอครับ
ชิ้นเล็กๆเนี่ยขายได้เนี่ยครับ
ยังขายได้อีกครับ ร้านแถวชายหาดที่ขึ้นชื่อเรื่องเมนูรังนกครับพอตกเย็นครัวก็ยุ่งจนมือไม่ว่างเลยครับ ก่อนจะเริ่มตุ๋นรังนกต้องเอาไปทำให้พองซะก่อนแล้วทำเพื่ออะไรล่ะครับ
เพื่อที่ว่าจะให้สิ่งสกปรกที่อยู่ในรังนกได้ แยกตัวออกมาค่ะ
นกสร้างรังจากน้ำลายครับและขนก็ต้องกำจัดขนที่ทานไม่ได้ออกหลังแช่ในน้ำจะได้รังนกแท้ 100% ล่ะครับ วัตถุดิบชั้นดีพร้อมทำอาหารกันแล้ว จากนั้นนะครับก็ใส่ลงหม้อตุ๋นรังนกโดยปรุงรสแค่น้ำตาลก้อนอีกนิดหน่อย ตุ๋นในน้ำเดือดเล็กน้อยครับให้พอสุกแค่นี้เอง เป็นเมนูที่ทำง่ายครับเหมือนเป็นเมนูไม่มีรสชาติ ไม่ได้เน้นรสชาติอะไรครับแต่ว่าเน้นให้ประโยชน์มากกว่ารสชาติครับ
รังนกนี้นะคะเหมาะช่วยบำรุงปอดให้ระบบหายใจดีแล้วก็ช่วยบำรุงสำหรับผู้หญิงหลังคลอดช่วยให้บำรุงร่างกายหลังจากฟื้นตัวเร็วขึ้นค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาของนักชิมครับได้ลองชิมซุปรังนกกันแล้ว นายชาจุงเบย ค่อยๆตักอย่างระมัดระวังนะครับ ชิมให้หมดครับโอ้โห ไม่ให้เหลือเลยวันช็อต
สุดยอดเลยครับ
คุณป้าก็ยกซดเช่นเดียวกัน
กินแล้วสดชื่นร่างกายแข็งแรง
สภาพอากาศแตกต่างกับประเทศเกาหลีครับการคิดสูตรอาหารให้เหมาะสมอาหารบำรุงร่างกายที่มีแค่ประเทศไทยถ้าหากมาเที่ยวที่นี่อย่าลืมมาลองสัมผัสกันดูให้ได้นะครับรับรองถูกใจแน่นอนล่ะครับ